ก็สรุปได้ว่า เมย์กำลังจะมีลูก เมย์ท้องค่ะ
มหากาพย์คนเคยรัก เอมมี่เมรีซัดกันนัวสวนกลับกันเดือด เรื่องราวเริ่มจากเมรีคัมภีร์ออกมาโพสต์เรื่องราวของตัวเองว่ากำลังตั้งท้อง สาม เดือนหลังเลิกกับแฟนหนุ่ม ซึ่งอ้างไปถึงว่าทางฝ่ายชายไม่เชื่อว่าท้อง บล็อกทุกช่องทาง แต่ตนเองก็ไม่คิดจะรั้งไว้ขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หลังจากนั้นชาวเน็ตก็เริ่มโยงพาดพิงไปถึงเอมมี่เพราะเป็นแฟนหนุ่มที่เพิ่งเลิกรากับเมรีก็เริ่มมีมหากาพย์การขุดวีรกรรมความรักของเอมมี่กับสาวๆในอดีต ต่อมาเอมมี่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความชี้แจงทางฝั่งของตัวเองว่าผมเลิกกับเมรีก่อนหน้าที่จะรู้เรื่องตั้งท้อง หรือก่อนที่เขาจะไปตรวจครรภ์แรกเริ่มที่ทราบข่าว ผมแสดงการรับผิดชอบ และขอคุยถึงเรื่องการวางแผนการฝากครรภ์ทันที ไม่ต่ำกว่า สาม ครั้งที่ผมขอคุยเรื่องนี้ ส่วนเหตุผลที่ผมขอเลิกก่อนหน้านี้มี สาม เหตุผลหลักดังนี้ หนึ่ง เรื่องการขู่ทำร้ายลูกสาวผม สอง เรื่องใส่ความผมกับค่ายต้นสังกัด สาม การแฉในรอบแรกที่เขายอมรับภายหลังว่าเป็นคนสร้างข่าวเอง และรู้จักกับนักข่าวและเพจเจ้าของต้นเรื่อง ผมมีหลักฐานทั้งหมด แชททั้งหมด พยานบุคคลและ ซี ซี ที วี จะเปิดเผยทั้งหมด ในขณะที่เมรีไม่รอช้า ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง TikTok ชี้แจงทันที หลังเอมี่ออกมาโพสต์ โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้บอกว่าเรื่องที่ทำร้ายลูกสาวเขา ตอนนั้นแค่บอกว่าจะบอกลูกคุณว่าคุณทำอะไรบ้าง ไม่ได้คิดขู่ทำร้าย ที่พูดไม่ได้จะทำจริง แค่ปากเก่งเท่านั้น ยอมรับว่าพูดด้วยอารมณ์ เพราะไม่ได้สนิทกับลูกของเขา ส่วนเรื่องใส่ความไม่ได้ใส่ความอะไรเลยสำหรับเรื่องที่แฉเมรีเผยว่าไม่ได้เรียกว่าแฉ ก็แค่โพสต์ Facebook ตามปกติ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เมรีก็ชี้แจงไปเป็นข้อๆ ทั้งนี้ในไลฟ์เมรียังขอโทษคุณพ่อคุณแม่ และบอกว่ารักพ่อแม่มากแค่ไหน รู้แหละว่าพ่อคงโกรธ เพราะเมย์ทำให้พ่อเสียใจ อย่างไรก็ตาม เราก็ควรตามข่าวกันอย่างมีสตินะคะสำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็คงติดตามกันต่อไป